โอเคครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยครับผม Doublekill Phatbeet นะครับและวันนี้เราก็กลับมาอยู่กันกับเกม Minecraft นะครับผมก็วันนี้เราออกมาเล่นกันนอกรอบนะครับเพราะว่าปกติเราจะไลฟ์กันใช่ปะเราจะได้ประมาณสองชั่วโมงทุกวันนะครับผมแต่ว่าวันนี้คลิปนี้จะเป็นโอกาสพิเศษนะครับผมเพราะผมจะแอบมาทำมีงานที่ผมต้องทำแบบนอกรอบนะครับ ก็คือจะจะเป็นไฮไลท์ลับเลยนะ ก็ ตอนนี้เราก็หลังจากที่เราระเบิดโวเก่าไปเราก็มาสร้าง โวใหม่นะครับผมสร้างเป็นเวียใหม่นะครับก็นะ ที่คุณเห็นนี่คือบ้านเรานะครับอยู่กันกับมิเทนสองคนนะครับแล้วข้างล่างก็มี จากุชี่นะครับ แล้วก็ คนอื่นก็ สร้างอะไรเรื่อยเปื่อยครับผมก็ไม่รู้อะนะอันนี้เอาไว้ทำไมไม่รู้นะครับผมเดี๋ยวฆ่าหมดเฮ้ยเฮ้ยไม่มีไม่มีอ้า Fuck What damn it อ้าวเดี๋ยวข้างหลังก็มีข้างหลังมี no no ระแวง ระแวง no ดีนะครับมี knockback โอ้โห ไม่มี knockback นี่จบเลยงานที่เราจะไปทำวันนี้เป็นงานที่ยิ่งใหญ่นิดนึงนะครับไม่ยิ่งใหญ่เท่าไอ้ไอ้นี่ครับ ที่เราทำศาลาเมื่อคืนนะครับผมเดี๋ยวเดินไป ไกลนิดนึงนะ โอ้ไกลถึงละ คือตอนแรกเมื่อคืนผมสร้างมั่วเกินนะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแก้งานใหม่นะผม เดี๋ยวนะเรามีขวานปะ เวนไม่มีขวานไม่เป็นไร ขวานขวานพังนะเดี๋ยวเดี๋ยว เอ่อ เอาขวานอันนี้ก็ ขวานหินแล้วกัน ไม่มีปัญหาเยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ โอ้ ออกไป ตกใจ ขวานเอ้ยขวานมา ไม่มาอีกเหรอ นี่กามไม่ทำงานเลยเนี่ย มาบ่อยเกินนะตัวแฟนทอมเนี่ย คือเขากะจะไม่เอาทำงานนะ วันนี้ในคลิปคลิปนี้นะครับเราจะต้องทำโอ้ย fuck what the fuck man fuck off ใส่หัวไปเลย เดี๋ยวตีทีนึงน่าอยู่มันนี่ไหม ไมอี มานี่ ลงมานี่ เนี่ยไม่เนี่ยนะคนไม่หลับไม่นอนผมเนี่ย ในชีวิตในชีวิตจริงก็ไม่ไม่หลับไม่นอนนะ ตายเรียบร้อยนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวผมแก้งานกันก็ เดี๋ยวผมต้องขุดตรงนี้ใหม่หมดเลยนะ โอเค เรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวที่เหลือผมจะใช้เป็นดินนะ เดี๋ยวขุดไม้หมด เพราะว่าดินง่ายกว่าครับ ดินขุดง่ายกว่า มันจะไม่เกะกะด้วยอ่ะ ก็เดี๋ยวก่อนอื่นผมต้องเปิดโพยอะ ผมต้องเปิดโพยจากที่ผมทำไว้อีกโลกหนึ่งนะครับ ผมทำ test เอาไว้ไง เพราะว่าเผื่อผมไม่มั่นผมไม่มั่นใจว่ามันต้องทำไงนะ โอเค ผมได้เปิดไว้ด้วยเลยแล้วกันนะครับ ผมไปทำ test มาไง ว่าว่าเออ มันต้องทำยังไงนะ ลองทำ test ที่ที่ตัวเองทำดูนะครับ โอเค อ่า I know how to do สามสี่ปุ๊บหนึ่งหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามโอเค จริงๆมัน เดี๋ยวมันต้องมีข้างล่างอีกข้างล่างอีกแต่ว่าทำด้วยกันตึก ตึก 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 โอเค ทีนี้ต่อไปก็ตรงนี้ ปึ๊ก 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 อ่าฮะ เอาละ ทีนี้ก็ได้ตรงนี้อ๋อ come on เดี๋ยว โอเค มันอาจจะมืดนะ เดี๋ยว อาจจะมืดไป แต่เดี๋ยวรอเราได้ เราได้เอ่อ glowstone มาทุกอย่างจะง่ายขึ้นนะครับ ทีนี้ส่วนที่ผมอาจจะคิดว่ายากที่สุดก็คือข้างหลังครับ ข้างหลังต้องยืดนิดนึง เพราะมันมันต้องยืดนะครับ ที่ผมคิดไว้นี่ เดี๋ยวนะ โอเค ที่ผมคิดไว้ที่ต้องสาม stack เลยนะสาม stack คือยืดออกมาสามอันหนึ่งนะครับ อันนี้หนึ่งนะหนึ่งสองโอเค เรียบร้อยนะครับ น่าจะโอเคละสามอ่ะฮะ เดี๋ยวขุดตรงนั้นออกก่อนแหมพอ พอขุดมันมันก็ขุดเป็นอันนี้เนาะ อ่ะโอเค เข้าไปเก็บไม่ได้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยเก็บทีหลังนะครับ โอเค ต้องใส่ตรงนี้ด้วย ข้อดีของการออกไปทำก่อนโลกหนึ่งนะ เพราะว่ามันจะทำให้ผมแบบสามารถ กำหนดได้นะ กำ กำหนดแบบแผนไว้ได้ว่าจะทำไงต่อนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมผมไม่มั่นใจ อ่า สูงไปนะ อืม ปีกโอเคปีกโอเคละทีนี้บล็อกข้างหน้าเป็นสองพอ โอเค สาม สามโอเครู้ละ ปึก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  นะครับปึกปึก ปึกปึกทีนี้อ่า บล็อกบล็อกอันที่สองเราจะต่อยื่นออกไปนะ มันยังไม่จบแค่นี้ครับเพราะเดี๋ยวต้องต่อเติมอะไรอีกนะครับผม ตอนที่เราผมวางไว้ อ่า หนึ่งสองสาม โอเค ปึก ทีนี้ก็ปึกปึก ปึกปึก โอเคนะ ไปได้สวยนะครับเดี๋ยวทำ ทำข้างหน้าก่อน เอ้ย คือเล่นใน Creative Mode มันง่ายครับแต่ว่าเล่นนี้มันต้องนี่นึง เรามาระวังนี่ครับเพราะข้างล่างคุณก็รู้นะครับว่าตกไปเป็นไง เอ่อ อันนี้เดี๋ยวรอ glowstone มาใส่แล้วกันเดี๋ยวเราอันนี้ก่อนนะครับ รอได้ glowstone มาใส่แล้วทุกอย่างจะสวยเลยครับ เพราะงั้นเดี๋ยวเราทำเป็นอันนี้ก่อนเลย โอเค โอเคครับส่วนหัวน่าจะโอเคแล้วนะครับ น่าจะโอเคละเหลือ ตกแต่งรายละเอียดข้างล่างเดี๋ยวข้างล่างค่อยไปต่อเติมแล้วกัน นะครับโอเคต่อไปเป็น ต้องเอ่อต้องมาจัดการตรงส่วนนี้ใช่ปะโอเค ส่วนต่อไปเป็นส่วน ข้างหลังนะ ข้าง ข้างนอกนี่เหมือนจะมีคนดริฟ ข้างนอกมีคนดริฟ ปึ๊กปึ๊กโอเค ปึ๊กปึ๊ก ปึ๊ก ปึ๊ก โอเค ตึกหนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสอง สาม สี่ โอเคใกล้เคียงอะนะครับ โอเคเลย โอ้ เวลาเล่นจริงๆผมเล่นพาร์เตอร์ไม่ถนัดนะ นิ้วมัน <laughs> ความความประมาทเมื่อวานนะครับผมทำ ทำร่วง ทำชามสแตนเลสร่วงนิ้วตัวเองนะครับพองเลย นะครับ ประมาทไป อ่าเดี๋ยวนะ โอเคโอเค อ๋ออืม น่าจะใกล้แล้วอีกนิดนึง โอเค น่าจะเสร็จแล้วข้างล่างเสร็จข้างบนเสร็จแล้ว ข้างบนเสร็จแล้วตามที่ผมวางไว้ละโอเค ทีนี้เราจะได้เคลียร์ดินทั้งหมดนะครับผม เดี๋ยวดูก่อนตอนนี้มีใครเล่นบ้างนะครับมีมิเทนมีปุนนะมี โอคินนะครับผม เล่นกันแต่เช้าเชียว ตอนนี้แปดโมงนะแปดโมงเช้าๆนะครับเข้ามาเล่นกันแล้วนะฮะ เอ๊ะแล้วฉันกลับกลับไงเนี่ย ผมจะกลับยังไง เดี๋ยวต้องอ้อม ทางทางมันตันแล้วนะ จริงๆผมจะคิดว่าเอ๊ะตรงนี้ให้มันทำเป็น ทำเป็นบ่อน้ำดีไหมนะถ้าทำเป็นบ่อน้ำโอ้โหจะสวยเลยเพราะว่านกเอ่อนกกับน้ำมันเป็นของคู่กันใช่ป่ะอ่า ผมผมอยากทำให้มันเป็นแบบรูปปั้นนกแล้วก็มีแบบน้ำพุน้ำรองอยู่ข้างล่างนะครับผม เดี๋ยวต้องไป ปิดตรงนี้ก่อน ปิดรายละเอียดข้างล่างก่อนนะครับ อุ้ยเกือบไป เสียวตกนะครับ ตกทีนี่ร้องเลย เดี๋ยวผมได้เคลียร์ทางนู้นละ เอาล่ะ อืม ส่วนที่สุดท้ายที่ต้องทำคือตรงนี้ ใต้ปาก โอเคเรียบร้อยครับ คุณผู้ชมครับน่าจะเสร็จแล้วนะครับผม อ้าวพอตเตอร์มาพอดีเลย อุ้ยเกือบไป น่าเสร็จแล้วนะ โอเค ตอนนี้เราก็ได้ รูปปั้น นกนะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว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 ก่อน ผมทำไมผมรู้สึกว่า เดี๋ยวผมคิดก่อน ผมคิดว่าหางมันหางมันน่าจะ น่าจะ advance ได้มากกว่านี้ นะ ขออนุญาตนะครับ คือในงานแรกหางมันไม่แยกไง เดี๋ยวมารอบนี้ผมอยากจะให้แบบหางแยก คุณเคยเห็นนกใช่ไหม นกจริงๆอ่ะ ไอไอตรงหาง หางตรงเนี้ย เดี๋ยวนะ ต้องต้องให้มันมา ต้องให้มันแยกมาตรงเนี้ย เดี๋ยวก่อน ผมทำไงดี เอ่อ ต้องยอมอ่ะ ต้องยอมโดน damage นะ โอเค มันต้องยื่นมา เดี๋ยวนะ ต้องยื่นมาตรงนี้นะ โอเค ใกล้ละ ให้มันยืดแบบแตกๆอ่ะ โอเค พอดีเลยนะ พอดีพอดี อ่ะทีนี้ผมก็จะได้ทำเป็น น้ำ น้ำข้างล่างแล้ว ผมกะไม่ให้มันเดิน <laughs> กะไม่ให้มันเดินได้อยู่แล้ว คือไม่รู้ว่าว่ามันจะเดินไปเพื่ออะไรตรงนี้ เพราะงั้น ผมอยากจะให้ไอเนี้ย ให้น้ำมัน มันลงลงข้างล่างนะผม โอเค ตอนนี้ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะครับ ผมเห็นโพคินฆ่าคนอยู่นะ เฮ้ย มีปัญหาอะไรอีกก็ไม่รู้นะ จริงๆผมก็ไม่ผมไม่อยากไปยุ่งนะ ยุ่งไปมันก็มันก็ไม่ใช่เรื่องเนาะ โอเคครับ ข้างบนรูปปั้นเสร็จแล้วนะผม ทีนี้ ผมคิดว่าจะทำอะไรกับน้ำดิ แบบให้มันมีน้ำไหล มีน้ำไหลจากข้างบนน่ะ น้ำไหลจากข้างบนบนลงมาข้างล่างนี้นะผม ถ้าอย่างนั้นก็ต้องขุดนี่ให้หมดเลย แต่มันก็ไม่ได้ใช่ป่ะ เพราะถ้าตรงนี้มา มัน มันจะเป็นทางเดินใช่ป่ะ โอเค เพราะปล่อยไว้แย่นะเพราะให้ ถ้าน้ำพุมาไอไอเพราะถ้าตรงเนี้ยตรงเนี้ยมีน้ำพุนะมันก็ไหลลงมาทางนี้หมดเลยนะครับผมมันก็ มันก็ไม่สวยนะครับ มันมันไม่ใช่นะครับผม โอ้ข้างล่างนี่แบบอควาเรียมเลยนะวันนี้ครับในคลิปนี้เราก็ทำ ทำไอ้ รูปปั้นนกสำเร็จแล้วนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากครับที่มารับชมนะครับ